น้องๆสล็อตได้ผลโหวตจากเพื่อนๆแล้วนะครับ เราจะมาสรุปกันว่าใครคือผู้ชนะ ก่อนอื่นน้องๆขออวดฝีมือของแฟนคลับของเราก่อน ขอเริ่มต้นด้วยผลงานของน้องว่าไงจิโกนะครับ เดาดูสิครับว่าคนที่ดูเคร่งขรึม คนนี้คือใคร ถูกต้องแล้วครับ สุทธิพงศ์ พี่พงศ์ก็ฝากบอกมาว่า ขอบคุณน้องว่าไงจิโกมากนะครับ พี่ดูภูมิฐานมากๆในชุดสูทชุดนี้ นอกจากนี้น้องสล็อตยังได้ภาพจากแฟนคลับ คุณสกายไนท์นะครับ ส่งภาพมามากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นภาพน้องกุ้งสุดน่ารัก ภาพน้องซันนี่สุดเท่ พี่พงษ์สุดหล่อ และสุดที่รักสุดกวน น้องกุ้งก็มีข้อความอยากจะมาฝากคุณสกายไนท์ว่า ขอบคุณคุณสกายไนท์ที่ช่วยติดตามนะคะ งั้นเรามาประกาศผลว่าใครจะมาเป็นผู้ชนะกันแน่เฮ้อเฮ้อเฮ้อ มีผู้ท้าชิงก็คือคุณหนูกุ้งนะครับ ด้วยเหตุผลที่ว่าเสียงพากย์น่ารัก เป็นคนรักเพื่อน อยู่ด้วยแล้วไม่เครียด สนุกดี วาดได้น่ารักมาก อันนี้ชมตัวเองนะครับหญิงในฝัน น้องกุ้งเนี่ยมีบทน้อยไปหน่อยแต่ว่าได้ใจ ผู้ท้าชิงอีกรายก็คือสุดที่รัก เพราะว่าชอบ character ของที่รัก แล้วก็ รู้สึกว่ากวนบาทาดีนะครับ ฮ่าฮ่าฮ่า เข้าสู่ช่วงประกาศผล ใครจะเป็นผู้ชนะกันนะ อ่ะ ผมชนะเหรอเนี่ย อยากจะฝากบอกน้องแฟนคลับนะว่า ผมไม่ชอบกวนบาทา แต่ชอบกวนใจเธอ น้องสล็อตก็ได้คอมเมนต์จากเพื่อนๆนะคะว่าอยากให้มีการกระจายบทน้องกุ้งให้มากกว่านี้ มี side story ก็ยังดี ไม่ชอบแนวพระเอกหล่อบังคับผู้หญิงสวย ชอบแบบพระเอกแบบป๊อปแบบ Dragon Quest ขี้แยอ่อนแอแต่ว่าเอาใจสาวจนเป็นปราชญ์จอมเวทจอมมารจดจำชื่อได้นะครับ ก็น้องสล็อตก็จะพยายามหาผลงานมามอบให้กับเพื่อนๆในอีกรูปแบบหนึ่ง จริงๆ น้องสล็อตก็มีเตรียมโปรเจกต์พิเศษไว้ครับ เป็นโปรเจกต์แนวแบบกำลังภายในอย่างนี้ แต่ว่าด้วยความที่ว่ายังไม่เชี่ยวชาญนะ ก็เลยต้องมีอะไรที่ปรับเปลี่ยนกันอีกเยอะ ก็หวังว่าเรื่องนั้นมันจะได้มีการ on air เกิดขึ้นในอนาคตเหมือนกันนะครับ สุดท้ายนี้ก็อยากจะขอขอบคุณแฟนคลับทุกๆ คนกำลังใจทุกๆ ดวงที่ให้มานะครับ แล้วก็รูปภาพสวยๆที่เพื่อนๆให้ ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับ